ครับ
โชกุนอลังการ
ฝาก ติดตามเด้อ
ติดตามมาในช่องทางไหนเนี่ย
ตามผมทาง Facebook ณัฐกรบริหารหรือเพจน้องโชกุนอลังการครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมฝากติดตามทางบ้านพักหรือคณะหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เด้อครับ
ปีนี้บักลารับบทยังรับบท
ระบบทางโตผมพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนพลิกแพลงจากบทที่เคยเล่นมา ปกติออกกับพระเอกตลอด
อืม
แต่ว่าปีนี้
อืม
หัวหน้าอาจจะพลิกแพลงบทก็คอยติดตามเบิ่งนะครับว่ามันจะคือหรือว่าคือจำใดก็หาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง
อืม ครับ พี่น้องเอ้ยปีนี้น้องอยู่ฝ่ายตัวโกง
เห็นว่าหนาจังซี่แต่ว่ากะให้เป็นอยู่
<laughs>
หนาหวานๆให้เก่งๆ ให้เป็นอยู่
เออแต่ว่าเรื่องบาทชีวิตจริงให้จริง
ชีวิตจริงก็บ่ปานใด
เอามาเลย
แต่ว่าการแสดงคือการแสดง
เออ
ศิลปินต้องเล่นทุกอย่างเข้ามาศิลปิน
เออ ปีที่อายุว่าไงปกติ
อายุรัตนศิลป์ครับ
ปีที่แล้วน้องอยู่รัตนศิลป์นะครับปีนี้มาอยู่คนใจแฟน
ไม่ซอยอาย
ๆใส่อายครับ
ครับฝากติดตามด้วยเด้
ฝาก ติดตามไปด้วยครับน้องโชกุนนะครับ
อ
ต่อไปผู้ไหนไปดิผู้ไหนเป็นผู้โชคดี